สวัสดีค่ะ วันนี้ไอซ์ก็จะมาในหัวข้อลักษณะคู่บุญคู่บารมีของคุณและคุณได้พบเจอกันในชีวิตหรือยังนะคะ เขาคนนั้นนะคะมีลักษณะที่เป็นคนค่อนข้างที่จะ หนักแน่นมั่นคงค่ะ เป็นคนที่ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป จะไม่ใช่คนที่รีบเร่งทำอะไรค่ะ แต่เป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยค่ะ เป็นคนมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ คนอาจจะจีบแล้วก็เข้าหาเขาเยอะค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่สนใจใครเลยค่ะ คนคนนี้อาจจะไม่เคยมีแฟนมาเลยทั้งชีวิตนะคะ หรือว่าไม่เคยสนใจเรื่องความรักค่ะ จะสนใจแต่หน้าที่การงานแล้วก็การสร้างตัวตน สร้างเงินสร้างทองเท่านั้นค่ะ เขาก็จะชอบอยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จัดเตรียมไว้แล้วค่ะสำหรับคู่บุญของคุณนะคะ ตรงนี้เมื่อเขาพบเจอคุณทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เขาจะกลายเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ จะกลายเป็นคนที่กระตือรือร้นไม่ชอบที่จะอยู่คนเดียวอีกแล้วค่ะ เมื่อพบเจอคุณ เขาจะพัฒนาตัวเองนะคะ ทุกอย่างทั้งเรื่องการงานการเงิน รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ เขาก็จะเริ่มเปิดใจค่ะ จากที่ชอบอยู่คนเดียวนะคะ ก็จะกลายเป็นชอบอยู่กับเธอค่ะ อยากที่จะอยู่กับเธอตลอดเวลา เขาอาจจะเป็นฝ่าย take action แล้วก็เข้าหาคุณก่อนนะคะ เมื่อเจอคุณเขาจะรู้สึกได้เลยว่าไม่เหมือนคนอื่นนะคะ จะไม่เหมือนทุกคนที่เขาเคยพบเจอมาค่ะ ทำให้เขาเปิดใจกับคุณนะคะ แล้วก็เป็นฝ่ายที่จะเข้าหาแล้วก็ตามจีบตามเอาใจคุณ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้ดูแลคุณได้ สร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงขึ้นค่ะ เมื่อได้พบเจอกันแล้วเห็นไหมคะ เขาจะเป็นดั่งลูกแมวตัวน้อยๆของคุณเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรยังไงเขาก็จะยอมนะคะ ยอมให้ลูบหัวได้เกาคางได้เลยค่ะ ก็จะไม่เหมือนกับที่อยู่กับคนอื่นนะคะ คือไม่ว่าเมื่อก่อนเขาจะชอบอยู่คนเดียวแค่ไหนนะคะ ก็พอเจอคุณแล้วค่ะ เขาก็จะชอบให้โลกใบนี้มีแต่เราสองคน อยากให้คุณเข้าไปอยู่ในโลกของเขาด้วยนะคะ ก็จะตามใจคุณทุกอย่างยอมคุณได้ทุกเรื่อง จากที่ไม่เคยยอมใครคนคนนี้จะยอมเพียงแค่คุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ รักครั้งนี้เป็น New Love นะคะ เป็นรักครั้งใหม่มองว่ายังไม่เคยพบเจอกันมาก่อนนะคะ อาจจะได้พบเจอกันโดยเร็ววันนี้ค่ะ เป็นรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงหัวใจนะคะ ทั้งของเขาแล้วก็ของคุณด้วยค่ะ This could be the one นะคะ ความรักครั้งนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน คุณเป็นหนึ่งเดียวของเขาค่ะ เป็นคนที่เขารอคอยมานานแสนนาน แม้ว่าเขาจะไม่เคยมีความรัก ไม่เคยสนใจความรักเลย แต่พอเจอคุณนะคะ เขาจะเปลี่ยนไปทุกอย่างจะกลับตาลปัตรเลยค่ะ กลายเป็นคนที่อยากมอบความรัก อยากเอาใจ อยากดีขึ้นเพื่อคุณนะคะ เขาคนนี้ก็จะเป็นหนึ่งเดียวของคุณ คุณก็จะเป็นหนึ่งเดียวของเขาเช่นกันค่ะ ก็บ๊ายบายนะคะ ขอให้สมหวังกับความรักโดยเร็ววันค่ะ